สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับคุณลูกค้านะครับขออนุญาตอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับทราบนิดนึงนะครับสำหรับ Toyota Corona ท้ายโด่งสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดานะครับเมื่อวานผมก็ได้จัดส่งให้กับคุณลูกค้าที่อยู่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับท่านก็เป็น เอฟ ซี ผมมานานนะครับติดตามผมมานานนะครับนะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายด้วยนะครับที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับคุณลูกค้าครับแล้วก็วันนี้นะครับผมนำ เรียกได้ว่ารถที่ ดีมีคุณภาพมาอีกแล้วนะครับคุณลูกค้าเจ้าตัวนี้เป็น Nissan Sunny Neo นะครับคุณลูกค้าเป็นรถยนต์ปี สองพันสาม นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เท่านั้นเองนะครับหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนะฮะ ได้รถบ้านแท้นะครับสภาพเดิมๆไม่เคยชนหนักไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับคุณลูกค้าเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าพร้อมแล้วนะครับผมจะ นำคุณลูกค้ามารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับมากันเลยครับ ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้า ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้สีสันสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณลูกค้ารถไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะฮะเรื่องราวของสีสันผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ หาสวยๆแบบนี้ก็ยากนะครับสำหรับ Nissan Sunny Neo นะครับแล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะครับคุณลูกค้าผมติดให้คุณลูกค้าใหม่นะครับฟิล์มคันนี้ผมติดอยู่ที่มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับติดให้รอบคันเลยนะครับคุณลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าคุ้มราคาไปแน่นอนนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับผม ชมใกล้ๆกันบ้างครับ สีสันไม่มีถลอกไม่มีปอกเปิกนะครับคุณลูกค้า นะฮะ ไม่มีผุไม่มีด่างไม่มีดอนเลยนะครับคันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับดูหลังคากันบ้างครับ สวยๆครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันนะครับคุณลูกค้านะครับ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรเนี่ยต่อต่อเอ่อ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยสิบ สิบแปด กิโลได้นะฮะคุณลูกค้านะครับสิบแปด กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรได้แบบสบายๆนะครับ ประหยัดมากนะครับ ดูด้านหลังครับ สวยๆแบบนี้เลยครับคุณลูกค้า ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ชมสีฝั่งซ้ายกันบ้างครับ สวยๆเลยครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับคุณลูกค้า นี่ครับไฟหน้าสว่างไสวนะครับไม่มีหมองนะครับ สวยมากนะครับคุณลูกค้าเป็นรถยนต์ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนะฮะ สำหรับผมแล้วก็นำรุ่นนี้มาขายก็อยู่ไม่นานสักคันนะครับ นี่เลยครับผม ชมบรรยากาศภายในกันต่อครับ กระจกไฟฟ้าครับคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้ครบเลยนะครับ และก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับ ภายในครับสวยๆครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเดิมแท้จากศูนย์นะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม นะฮะ มาชมประตูหลังฝั่งซ้ายกันต่อครับ <coughs> นี่เลยครับ ฟิล์มผมติดให้ใหม่วันนี้นะครับคุณลูกค้าวันนี้เป็น วันแรกเลยนะครับ ติดให้คุณลูกค้าใหม่เลยนะครับมอบความคุ้มค่าคุ้มราคาให้กับคุณลูกค้านะครับไม่ต้องไปติดใหม่นะครับคุณลูกค้า นะครับ เบาะหลังก็จะมี ที่กั้นให้นะครับระหว่างผู้นั่งโดยสารซ้ายกับขวานะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเอาใหม่ครับ โอเค ลำดับต่อไปครับเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันต่อครับ คุณลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วราคาที่ผมจะลงขายนะเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับคุณลูกค้า แน่นอนเลยซื้อรถกับผมเนี่ยไม่ถูกจนเกินไปนะครับคุณลูกค้าและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ เป็นราคาที่พอดีพอดีนะครับ นี่เลยครับ ที่สำคัญเนี่ยซื้อไปมันใช้งานได้จริงครับ ซื้อจากผมไปใช้งานได้จริงใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเองนี่ก็มีบริการส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะนะฮะ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองโคราชนะครับ คุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับขอให้อยู่ในพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทยนะครับผมก็ มีบริการส่งให้คุณลูกค้าได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งตอนท้ายๆคลิปนะครับตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศภายใน ห้องโดยสารกันต่อนะครับ นี่ครับผม พวงมาลัย power นะครับ เบาสบายนะครับ อ่าดูหัวดูท้ายครับ เปิดท้ายตรงนี้นะครับรุ่นนี้จะเปิดท้ายตรงนี้นะครับคุณลูกค้า ดันมาทางซ้ายสุดนะครับ ฝากระโปรงก็ตรงนี้นะครับปกติ นะฮะ โอเค ชม บรรยากาศภายใน ห้องโดยสารด้านหลังครับ สวยๆเลยครับผม นี่ครับ มีฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบคันนะครับแล้วก็แม่แรงมีให้นะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับผมนะฮะ โอเคครับ ได้ไปเนี่ยใช้งานกันยาวๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ ไม่ต้องตากแดดอีกต่อไปนะครับ ไม่ต้องเปียกฝนอีกต่อไปนะครับคุณลูกค้า ถ้าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ราคา เจ็ดแปด หมื่นเนี่ย คุณลูกค้าหันมาดูคันนี้เลยนะครับ โอเค ชมกันต่อครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมแท้แน่นอนจากศูนย์นะครับชิ้นส่วนภายในเครื่องครับ แผ่นสติกเกอร์เดิมๆจากศูนย์ยังอยู่ครบนะครับไล่มาเลยนะครับผมคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ฝั่งขวาฝั่ง อา นะครับยังอยู่นะครับ ลูกกลมๆนี่ก็ยังปกตินะครับผมสติกเกอร์เดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานยังอยู่นะครับตราประทับของนิสสันนะครับนี่เลยนะครับปลายนิ้วชี้ของผมนะครับ ชัดเจนเลยนะครับยังอยู่นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้เดิมๆนะครับไม่เคยชนนะครับคุณลูกค้าแบตเตอรี่ใหม่นะครับคุณลูกค้านี่ครับวันเปลี่ยนแปลงจากเจ้าของเดิมนะครับ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับ หมายเลขตัวถังอยู่ครบครับ โอเค ลำดับต่อไปครับเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อ่ามา หนึ่งสองสาม เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับคุณลูกค้าไม่มีงอแงนะครับ แล้วแอร์คันนี้เย็นฉ่ำนะครับคุณลูกค้าสู้กับแดดได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ คุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเงียบมากเดินเรียบมากเดินปกติเลยนะครับไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ นี่เลยครับ แล้วผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับว่าจะมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เครื่องสมบูรณ์มากๆนะครับไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับชมได้ครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะครับคุณลูกค้า เสียงเครื่องเดินเรียบๆนะครับเดินเงียบๆด้วยนะครับ โอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับตามสเต็ปของผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ Nissan Sunny Neo นะครับรถยนต์ปี สองพันสาม นะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับนะฮะรถบ้านแท้นะครับไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อนนะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับซื้อไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับใช้งานกันยาวๆด้วยนะครับวิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้แบบสบายๆหายห่วงเลยนะครับนะฮะคุณลูกค้าสนใจนะครับอยากจะมาชมตัวจริงนะครับอยากจะมาทดลองขับนะครับหรือว่าจะมารับด้วยตัวเองนะครับก็มาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับหรือว่าเมืองโคราชนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมนะครับมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้นะครับถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับคุณลูกค้ารอจ่ายเงินตอนรับรถ เท่านั้นนะครับผมเห็นรถแล้วเห็นเอกสารชุดโอนแล้วค่อยจ่ายเงินให้กับผมนะครับผมนะครับนะฮะโอเคครับคุณลูกค้า มาถึงวินาทีที่คุณลูกค้ารอคอยนะครับเรื่องของราคานะครับอย่างที่ผมบอกนะครับจับต้องได้แน่นอนนะครับผมไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับราคาคันนี้ครับคุณลูกค้าจะเป็นเจ้าของได้ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า หกหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทซึ่งไม่แพงเลยนะครับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าก็สามารถวิเคราะห์ย้อนหลังดูได้นะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่ผมแจ้งไว้หรือเปล่านะครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับไม่สะดวกคุยนะครับผม add ไลน์เข้ามาคุยกันทางไลน์พิมพ์กันทางไลน์ก็ได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับวันนี้ผมโบ้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ผมโบ้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ